ที่คนไทยปั้นกันอยู่ตอนนี้อาสาสมัครเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าใช้แก้น้ำเน่าเสียไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เลยใช่ไหมคะ
เลยคงไม่ใช่มันคงก็มีภาวะการที่ถ้ามันเหมาะสมมันก็ work
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเป็นโจทย์ต่อไปนะคะมาอีกท่านค่ะอาจารย์อมเรศสั้นๆดีไหมอาจารย์
ครับ ครับดีครับดีครับ
<laughs> อาจารย์อมเรศค่ะ อีเอ็มบอล ตัวที่เราพูดถึงตัวเดียวกันแก้น้ำเสียได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่าไม่ได้ครับ
เชื่อว่าไม่ได้เลยหรือเปล่าคะ
เลย โอกาสที่จะใช้ได้นี่น้อยมากเวลา ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เวลาบอกว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่มี 100%
เป็นไปไม่มี 100% เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแก้น้ำเสีย
ค่ะ
น้อยมาก
มาที่อาจารย์เชิดชัยค่ะ
ครับผมเชื่อว่าได้ครับ เพราะว่าผมเห็น คือเห็นที่เขาทำ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ทำจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนบ่ายนี้คุณวรนุชนะฮะซึ่งอยู่เป็นรอง ผู้ว่าการเคหะ
ค่ะ
ก็ได้ เอาหลักฐานแล้วก็วิธีการทำ
ค่ะ
นะที่ได้ผลมาแล้วมาแสดงให้ดูที่สนามกีฬากองทัพบก
ค่ะ
ซึ่งจากหลักฐานอันนั้น
อืม
ยิ่งทำให้ผมเชื่อใหญ่เลยว่าได้นะครับ
ค่ะ อีเอ็มบอล ตัวที่อยู่หน้าคุณมนัสคือตัวตอนนี้ที่เขาปั้นกันอยู่ตามอาสาสมัครช่วยน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ทั้งหมด
อืม
ไม่ทั้งหมดหมายความว่าที่ท่านทั้งสองพูดเนี่ยมีความเป็นไปได้ ว่าใช้ไม่ได้ นะครับถามว่าทำไมใช้ไม่ได้แต่ผมยืนยันว่า15 ปีนี้ผมทำแล้วใช้ได้ผลทุกเรื่อง
อืม
อย่าว่าแต่น้ำเน่ากรุงเทพเดี๋ยวนี้เลยดูดน้ำจากก้นบ่อขยะมายังทำได้เลย
ค่ะ
ผมได้อ่านว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะฮะถ้าถามว่าได้ดูทุกก้อนไหมได้ดูทุกวิธีการไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ดู กระบวนการที่ทำ เท่าที่อ่านเท่าที่ดูเท่าที่เห็นมันไม่มีกระบวนการที่ควบคุมอะไรเท่าไหร่เลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น จุลินทรีย์ที่อยู่ในก้อนนี้ ประเด็นแรก จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเท่าไหร่มีกี่ชนิดเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างอันนี้ผมไม่คิดว่าเรารู้
ค่ะ
แล้วผมไม่คิดว่ากระบวนการที่ทำกันอยู่ ก็ไม่ได้มีการควบคุม อย่างดีจนกระทั่งรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะ
ค่ะอาจารย์คะการพูดถึงการแก้น้ำเสียสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมกับการแก้น้ำเสียในลักษณะที่เราเจออยู่ตอนนี้เนี่ย วิธีคิดเดียวกันหรือว่าสูตรเดียวกันไหมคะ
ที่อยู่ตอนนี้หมายความว่าอะไรมาในน้ำในนี้
ใช่ใช่ค่ะน้ำเสียที่น้ำขังเนี่ย
ไม่น่าจะเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มันไม่อยู่ในขอบเขตที่เราคุมได้มันกระจายไปหมด
ค่ะ
แต่ว่าในบ่อน้ำเสียในไม่ว่าจะเป็นของชุมชนหรือของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่เราควบคุมอะไรได้
อืม
เพราะน้ำเน่า
ค่ะ
นะฮะถ้าทิ้งไปมากๆ แต่จุลินทรีย์มันก็ใช้ออกซิเจนในแหล่งน้ำจนกระทั่งอากาศเติมออกซิเจนลงไปไม่ทัน
ค่ะ
ในแหล่งน้ำเหลือออกซิเจนเหลือศูนย์น้ำก็เลยเน่าปลาตายที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละนะแล้วก็มีกลิ่นอะไรก็ว่าไป
อืม
วิธีการแก้ไขของการดูแลตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือโรงงานอุตสาหกรรมก็ตามเราก็ต้องกันไม่ให้ทิ้งของเสียลงไปมากเกินที่ผมพูดเมื่อกี้
ค่ะ
ถ้าทิ้งลงไปน้อยมันก็ไม่เน่า นี่จะให้มันทิ้งลงไปน้อยได้ไงเมื่อมันปล่อยมาเยอะ
อืม
เราก็ต้องบำบัดมันก่อนเพื่อให้สารอินทรีย์มันเหลือน้อยก่อนทิ้งลงไป ในกระบวนการนั้นก็เรียกว่าระบบบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
ระบบบำบัดน้ำเสียทำยังไงก็ใช้ EM นั่นแหละแต่ EM ของผมไม่ใช่ EM ของท่าน
อืม เอ๊ะเวลาเราเรียก EM มันมีหลายแบบใช่ไหมอาจารย์
คือ
ค่ะอันนี้เดียวนิดเดียวขอกลับไปที่คุณมนัสนิดเดียวยังไงคะสั้นๆเนาะ
EM ไหม EM เนี่ยมาจากคำว่า effective microorganism
ค่ะ
แปลว่าจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ถ้าของท่านอาจารย์บอกว่าของท่านมีประสิทธิภาพก็คือ EM แต่ของท่านไม่ใช่ของผม ของผมก็มีประสิทธิภาพผม
เรียนเข้าใจถูกไหมคะคือมีหลายสูตรมีหลายสูตร
ของท่าน ชื่อยี่ห้อ EM เลยแหละ
คือไม่ใช่ยี่ห้อนั้นใช่แต่ว่าของผมก็มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แต่จุลินทรีย์เนี่ยอย่าลืมว่ายีสต์ก็มีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
สังเคราะห์แสงก็มีหลายสายพันธุ์ของท่านก็สายพันธุ์หนึ่งของผมก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ่า อ่า ค่ะวิธีแก้ถ้าเอาแบบโดยหลักการแบบง่ายๆเลยก็คือว่าควรจะเติมออกซิเจนเข้าไปในน้ำเพราะจุลินทรีย์มีอยู่แล้ว
ใช่ ถ้
ถ้า
ามันมีเวลาให้มันนะคือถ้าเกิดว่าสมมติในน้ำเน่าเนี่ย เราเติมอากาศเข้าไปนะ แล้วเราเลิกนะ อากาศก็จะหายไปเพราะมันถูกใช้ไปไง
อืม ค่ะ
งั้นเราก็ต้องเติมไปให้มากพอ นะให้เติมให้มันมากพอเนี่ยถ้าเกิดว่าเติมไปแล้วบอกว่าเติมไปแป๊บเดียวแล้วมันหายเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาให้จุลินทรีย์มันเจริญเติบโตจากการกินออกซิเจนจนนั้นมันมากพอเพื่อจะกินของเสีย
อ่า ค่ะค่ะ
เรากำลังพูดถึงไอ้ลูกนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ บทบาทของลูกนี้นะก็คือเหมือนกับลูกแป้ง ลูกแป้งที่เราใช้ทำสาโทใช้ทำข้าวหมาก นะครับเหมือนกันเลยก็คือมันเป็นตัวที่เก็บเชื้อไว้ที่เราต้องการนะเก็บเชื้อไว้ ถ้าอาจารย์บอกว่าไอ้ลูกนี้มันไม่มีการ control ไม่มีการอะไรเราไม่รู้ว่าเชื้ออะไรอยู่ในนั้น
อืม
ลูกแป้งก็เหมือนกัน ที่ชาวบ้านใช้ทำเหล้าใช้ทำสาโทที่ภูมิปัญญา ชาวบ้านก็รู้กันทำกันกันเยอะแยะ
ค่ะ
ก็ไม่มีการ control แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ในนี้มีอะไรแต่ก็เราก็ได้ทุกครั้งที่เราจะใช้สาโททำสาโททำ
อืม
ข้าวหมากเราก็ใช้ลูกแป้งนะครับแล้วก็มันก็ออกมาได้ผลดีทุกที
ค่ะ เวลาคนที่ผสมทำแล้วก็ปั้นไอตัวลูกบอลตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องถึงขนาดส่องกล้องดูไหมคะว่ามันมีตัวไหนอะไรอยู่ในไหนบ้างหรือดูแค่ส่วนผสมซึ่งเป็นวัตถุดิบแล้วก็พอจะรู้ว่าจะ มีกลุ่มไหนอยู่ในนี้บ้างคะ
นี่แหละเรื่องสำคัญ นักจุลชีวะที่ไม่มีกล้องจุลทรรศน์ เข้าใจไหมครับ นักจุลชีวะที่ไปเก็บดินเก็บขยะเก็บอะไรมาจากธรรมชาติ
อ่า
แล้วเอามาหมักกับกากน้ำตาล แล้วบอกว่านี่คือ EM ตรงไหมครับท่าน ไม่รู้ว่าตัวอะไร แล้วคุณก็เอามาใช้แล้วบอกว่ามันสำเร็จ ตอนนี้จริงๆแล้วต้องท้าพิสูจน์กันเลยว่าเอาไปใช้เลย น้ำหนักตรงไหนใช้เลย
อืม
แล้วมันไม่สำเร็จแล้วค่อยบอกกัน แต่ถามว่าเสียหายไหมครับ
เอ๊ะแต่มันใช้ไปแล้วนะทำไมไม่สำเร็จ ค่ะค่ะ
คำถามของผมคือเสียหายไหมครับ
ตอนนี้ที่เราปั้นกันอยู่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราควรจะได้ทดลองไหมคะว่าน้ำเน่าแบบนี้ไอ้ก้อนที่เราปั้นอยู่มันใช้ได้หรือเปล่า
ใช่วันนี้กระทรวงหนึ่ง มหาลัยหนึ่งกำลังทดลอง ว่าไอ้จุลินทรีย์ที่เป็นเอียมบอลเนี่ยมันจะใช้ได้ผลไหม
ค่ะ
อีก7 วัน 10 วันหรืออีก7 เดือน 10 เดือน แต่น้ำเน่าตามหลังมาแล้ว
เข้าใจค่ะ
ทีนี้ผมไปทำในทะเล
อืม
ที่เกาะพิทักษ์ของผู้ใหญ่หลังทำเป็นรั้วสี่เหลี่ยมเลยแล้วให้นักวิชาการเอาเครื่องวัด DO เครื่องวัดออกซิเจนในน้ำ
ค่ะ
ก่อนที่จะเอาเอียมบอลไปใส่เนี่ยวัดเลยได้6กว่า นะได้6กว่า 6.2 6.4 อะไรประมาณ
อ่ะพอใส่แล้วเป็นยังไงคะ
ปรากฏว่าลูกบอลทิ้งลงไปครึ่งชั่วโมงวัดเลย ได้ 8.6 ในทะเล มันใหญ่นะทะเลกว้างนะแต่ว่าเราล้อมเป็นคอกเล็กๆเพื่อจะบอกว่าจุลินทรีย์ไอออกซิเจนในน้ำในทะเลเนี่ยจาก6กว่าเนี่ยมันเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมาเป็น 8กว่า
แต่ เข้าใจ จาก 6ไปเป็น8 กว่าเป็นแล้วมันแปลว่าอะไรคะ อ๋ออ๋อ ค่ะ
โดยความรู้ที่มีอยู่สำหรับน้ำเสียทั่วไปเนี่ยนะฮะในนั้นมีจุลินทรีย์อยู่มหาศาล จะเติมลงไป อีก หนึ่งลูกในปริมาณน้ำ ค่อนข้างมาก ไม่ทำให้ปริมาณของจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น
อืม
ของเดิมมันมีเยอะอยู่แล้ว
ซึ่งหมายความว่างั้นเราก็ไม่ต้องห่วงสิคะอาจารย์ก็มันไม่มีผลอะไรนี่
จะใส่ไปทำไมอ่ะ
ก็ใส่ออกซิเจนไปสิ
ตกลงแล้วเนี่ย กลัวว่าใส่ลงไปแล้วน้ำจะเสียเพิ่มขึ้นไหมคะ
มันเพิ่มปริมาณสารอินทรีย์นี้แน่นอน
เพิ่มสารอินทรีย์หรือเพิ่มจุลินทรีย์คะ
<coughs> นะฮะ ทั้งสองอย่างแต่จุลินทรีย์เนี่ยเพิ่มอย่างที่อาจารย์ว่ามันเพิ่มไปนิดเดียว
อืม
ปริมาณสารอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นรำจะเป็นแกลบเป็นโมลาสอะไรที่ทิ้งไปมันเพิ่มแน่แต่ในภาวะการที่น้ำมันท่วมขนาดนี้ผมว่าทิ้งลงไปมันก็เพิ่มจริงแต่ว่าก็เพิ่มไม่เยอะหรอก
ค่ะ หมายถึงจุลินทรีย์
ทั้งสองอย่างจุลินทรีย์ก็ไปตามบอกแล้วมันเพิ่มไปนิดเดียว
ทั้งจุลินทรีย์และสารอินทรีย์
สารอินทรีย์ก็เทียบ กับแม่น้ำกับน้ำมันหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ประชุมที่ไหนนะ
ลงไปแค่นี้นิดเดียว
อืม
คือมันเพิ่มแต่
ขยะมันลง
ที่
มันเพิ่มไม่เยอะ
ไปเยอะกว่า
เราประชุม
ใช่ผมกำลังจะบอกว่า
อืม
ที่
ถ้าต้องการจะแก้ปัญหาจริงๆนะโกยขยะขึ้นมา
สนามกีฬากองทัพบก
ไม่ใช่ที่ประชุมนั้น
เพราะ
อ๋อ
เมื่อวานซืน
น้ำเน่ามันมี
ที่ อมฤตพลาซ่า
ตัวปัจจัยอยู่สองตัว
เซ็นทรัลอมฤต
ค่ะ
คือมีน้ำที่มันนิ่งอยู่ตรงนั้น กับมันมีขยะอยู่ตรงนั้น น้ำเอาไปให้มันหายไม่ได้เพราะมันยังนองอยู่รัฐบาลปวดหัวอยู่เนี่ยเอาไปไม่ได้
ค่ะ
เหลืออีกปัจจัยหนึ่งคือขยะโกยขยะขึ้นมาข้างบนสิก็ลดไปได้ตั้งเยอะแยะง่ายกว่าโยนเอียมตั้งเยอะ
คือลดของเสียใช่ไหมคะ
ลดของเสียออกซึ่งมันกองอยู่ตรงหน้าโกยออกซะสิ
คุณมนัสต้องบอกของจริงนะแม้ว่าคุณมนัสจะสนับสนุนให้ใช้
ครับ ครับ
นะคะมีผลข้างเคียงหรือข้อเสียไหมคะ ว่าเช่นนะคะเช่นเอากรุงเทพน้ำเน่ามาแล้วจากด้านบนนะแล้วกรุงเทพเองก็เจอน้ำที่ลงไปช้อนน้ำเสียขึ้นมาจากท่อระบายน้ำด้วย
ครับ
แล้วลูกนี้พอลงไปเนี่ยจะมีผลเสียหรือผลข้างเคียงให้เน่าเสียเพิ่มขึ้นหรือว่า EM ที่ปั้นกันไม่เหมาะกับน้ำเน่าที่เกิดขึ้นในกรุงเทพไหมคะถ้ากรุงเทพเป็นโจทย์
ถ้าเป็น EM ที่ผมทำ
ต้องเน้น <laughs> ต้องเน้นแบบนี้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าต้องบอกอย่างนี้เลยต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะ
คุณมนัสใช้ EM ที่พูดถึงในข่าวได้ไหม
ที่ผมทำที่พูด
พูดแทนในข่าวได้ไหม
ถึงข่าวไม่แน่
อืม
ทำไมไม่แน่ล่ะมันเมื่อกี้ผมเรียนท่านอาจารย์แล้วว่าจุลินทรีย์ที่เอามาทำเนี่ยมันตัวอะไร
อืมอืม
แต่ถ้าเป็น EM ที่ผมทำ มีข้อเสียข้อเดียว
คืออะไรคะ
หาข้อเสียไม่พบ
ถามนิดเดียวค่ะเท่าที่คุณมนัสยกตัวอย่างมาเป็นน้ำทะเลหมดเลยไหมคะ
เดี๋ยวน้ำจืดก็มีเอาน้ำทะเลก่อน
ซึ่งเอางี้เอาสั้นหน่อยเอาสั้นหน่อยเวลาเหลือน้อยนะ <laughs> ก็คือว่าถ้าใช้ในน้ำทะเลได้ผลใช้น้ำจืดได้ผลไหมคะ
ได้ผล
ได้ผลเหมือนกันใช้กับน้ำในเมืองคือน้ำเน่าผ่านชุมชนได้ผลไหมคะ
ยิ่งกว่าได้ผล
มีข้อเสียแตกต่างกันเห็นบ้างไหมคะ
ไม่เห็น
ทางผู้ที่ เห็นว่า EM มัน work EM อย่างนี้เลยนะฮะ EM ยี่ห้อ A ยี่ห้อ B เนี่ย <coughs> work เนี่ยมันใช้งานได้เนี่ยแน่นอนเขาต้องเชื่ออย่างนั้น แต่สิ่งที่ผม ก็เชื่อว่าเขาเชื่ออย่างนั้น แต่ที่ผมกังวลก็คือว่าถ้ามันไม่มีข้อ อธิบายทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ค่อนข้างหนักใจ
ค่ะ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุณ
คุณมนัสค่ะ
มนัสบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของ
ค่ะ
professor คนนี้เนี่ย ผมเคยไปคุยกับเขาตอนเขามาเมืองไทยไปนั่งฟังเขาแกบอกก็กินทุกวัน คุณมนัสกินป่ะ
กิน16 ปี
กิน 16 ปีแล้ว
สดทุกวัน
มีคนหนึ่งที่อยู่แถวเมืองชลเนี่ยกินทุกวันเป็นเบาหวานไปเลย
นะคะ professor คนนี้ที่ว่าคือ
ท่านดร.เทโรฮิงะ
เนี่ยแล้วใช่
ชาวญี่ปุ่นที่เป็นต้นคิด
ชาวญี่ปุ่น
แล้ว
นะคะ
ครับที่เป็นต้นคิด
ท่านบอกว่ากินเนี่ยแล้วไม่เป็นมะเร็ง
เอาตกลงอาจารย์เอายังไงดีตกลงจะให้ไปปั้นต่อไหมจะให้เอาไปโยนต่อไหม
ก็จากความที่ผมฟังว่าไปกินแล้วเป็นมะเร็งใส่ซีเมนต์แล้วคอนกรีตแข็งเป๊กเลยใส่ไปในดินแล้วดินไม่สไลด์ผมก็เลย ไม่ค่อยเชื่อ
ก็
พอไม่เชื่อปั๊บผมก็ไม่เอาหมดแล้ว
หมายถึงแม้แต่สูตรที่ใช้ในการเกษตรก็ไม่เอาด้วยเหรอคะ
ไม่อันนั้นพูดแล้วว่าอันนั้นดีเพราะมันแน่นอนมันการ
ซึ่งมาจากคนเดียวกันนะอาจารย์
ใช่สิใช่ใช่ใช่
และอย่างนี้ถ้าเรา
ไปเชงอ่ะไปเชงก็เป็นน้ำหมักชีวภาพเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์เหมือนกันเลยเหรอมีคนพยายามจะบอก
เหมือนก็ EM ก็เป็น EM อย่างหนึ่ง
แต่ที่เมืองไทยเนี่ยป้าเชงก็โดนไปนะ
ก็นี่ไง คือในการหมักน้ำหมักชีวภาพเนี่ยป้าเชงก็ทำน้ำหมักชีวภาพแหละ
เอ๊ะอาจารย์เดี๋ยวนะคะนิดเดียวคือแบบที่เป็นน้ำกับแบบที่เป็นก้อนลูกบอลเนี่ย เหมือนกันไหมคะ
ถ้าตัวเชื้อถ้าเชื้อที่เดียวกันก็ต้องเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าในนี้มันมีใส่อย่างอื่นด้วยซึ่งในน้ำไม่มี
ถ้ามีคนแซวหรือมีคนพยายามจะเปรียบเทียบ
ครับ
กับน้ำหมักชีวภาพของป้าเชงเนี่ยเหมือนกันไหม
เคยกินยาดองไหม
ไม่เคย
เคยกินยาสมุนไพรไหม ยาดองสมุนไพรทั้งหลายที่ในสูตรยาของหมอแผนโบราณไหม
ค่ะ
เวลาเขาหมักเขาใช้เอามาหมักกับพวกน้ำตาลพวกน้ำผึ้งใช่ไหม แล้วมันมีจุลินทรีย์ที่เป็นอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ค่ะ
คนในสมัยนู้นมันมียาเป็นเม็ดๆเมื่อไหร่ก็ซัด
เอาไม่ใช่ค่ะดิฉันต้องการจะถามแค่ว่าถ้ามีคนเขาพยายามจะเปรียบเทียบ
ป้าเชง
เหมือนกันไหมคะ
ป้าเชงเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
แต่ของผมเนี่ยผมเป็นเพียงลูกศิษย์ของครูหิ่งอะ
นักวิชาการนะ
แล้วผมไปเอาทฤษฎีนี้มาทำ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคือ
ผมไม่ได้คิดเอง
เอ๊ะอาจารย์ตอนนี้เท่าที่คือเนื่องจากอาจารย์อยู่ในเครือข่ายของน้องๆซึ่งทำงานด้านนี้อยู่ด้วยนะคะ
ครับครับ
คือตอนนี้เราใช้เฉพาะที่ปั้นใหม่โดยอาสาสมัครล้วนๆใช่ไหมคะเราไม่ได้สั่งจากบริษัทเอกชนหรือว่าบริษัทไหนใช่ไหมคะ
อ๋อไม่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 ครับแม้แต่หัวเชื้อเองเราก็ทำเองนะครับ
อืม อ่าค่ะทีนี้มาที่อาจารย์
งั้น ขอถามได้ไหม
ค่ะ ถามใครคะอาจารย์คะ
อาจารย์บอกอาจารย์เพาะหัวเชื้อ
อ่ะ อันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
ก็จะเพาะหัวเชื้อเองแล้วของคุณมนัสบอกว่าต้องหัวเชื้อของยิงอ่ะแล้วไงแน่
ก็สูตรใครก็สูตรมันก็อาจารย์
อ๋อ
คนละสูตร
คุณมานัสบอกว่าเชื้อของ คุณมานัสทำ
ครับ
ใช้ได้ผมก็ไปดูตอนบ่ายนะครับเพื่อจะพิสูจน์
อืมเอ๊ะอาจารย์
ผมคิดว่า ใส่จุลินทรีย์เข้าไปไม่เพิ่มนะฮะไม่เพิ่มในอาจารย์ใช้คำว่ามีนัยสำคัญ สารอาหารถ้าใส่ลงไปในปริมาณซึ่งเท่าที่ฟังดูไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใส่ขึ้นอยู่ปริมาณน้ำที่มี
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ทำให้น้ำเสียมากเพิ่มขึ้นมากนัก ก็ใส่แต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ มันไม่ทำให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าในนั้นไม่มีเชื้อโรคที่เป็นโรคร้ายแรงต่อสัตว์หรือคนก็
อาจารย์ไม่คาใจ
ไม่ทำให้เกิดโทษนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าใส่ไปไม่มีประโยชน์ไม่มีโทษ อย่างที่ผมเรียนมันก็คนทำมีความสุขก็ปล่อยเขาทำไปแต่
อืม
ทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
อะไรอะคะอาจารย์
ในน้ำเสียเนี่ยถ้าหากว่าเราเอา ขยะออกได้อย่างที่พูดกันเมื่อสักครู่นี้ จะดี
คือการเก็บขยะนั่นนะเป็นทางหนึ่งนะครับแต่ว่าน้ำเสียมันก็ยังเสียอยู่
ค่ะ อืม
จะถามคนกรุงเทพว่าจะทนไหมแล้วก็ปล่อยเฉยๆเก็บขยะขึ้นปล่อยเฉยๆสัก3
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เดือน5 เดือนแล้วน้ำมันค่อยหายเสีย
โอ้
หรือว่าเราใส่ไอ้ลูก อีเอ็มบอลเข้าไป
อืม
แล้ว7 วัน 10 วันมันหายเน่าหายเหม็นเลย เอาไหมครับได้เลือกเองว่าจะเลือกทางไหน
อืม
มันเป็นไปได้ครับเก็บขยะขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่เฉยๆแล้วก็ให้มันรอสัก3
ก็
เดือน5 เดือนแล้วค่อยหายเสีย
ค่ะ อาจารย์ส่วนใหญ่แล้วเฉลี่ยนะคะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่อาจารย์บอกซึ่งรู้สึกก็จะมีหลายสูตรเหมือนกันนะที่ออกมานะคะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่แล้วกินเวลาเฉลี่ยประมาณกี่วันถึงเห็นผลคะ
ก็ประมาณ7 วันนะ10 วันมันก็เห็นผลแล้ว